ชาวบ้านฮือฮาพบต้นมะละกอออกผลแปลกคล้ายมือคนเชื่อเป็นเจ้าแม่บักหุ่งงวดนี้มาให้โชค ที่บ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์หนึ่ง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลวังบัว อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งเป็นบ้านของนายอำนวยสุดวิไล อายุ ห้าสิบห้า ปี บริเวณข้างบ้านพบกับต้นมะละกอสองต้น ถูกไม้ค้ำยันเอาไว้ไม่ให้ล้ม เนื่องจากออกผลดกเป็นจำนวนมากโดยหนึ่งในต้นมะละกอนั้นปรากฏว่ามีผลลักษณะแปลก คล้ายมือคนยกนิ้วโป้งไม่เหมือนใคร ชาวบ้านที่ทราบข่าวก็เดินทางพากันมาดู เงยหน้าชี้มือชี้ไม้นับจำนวนผลมะละกอได้ สิบเก้า ลูก นำผ้าสามสีเครื่องไหว้ดอกไม้ธูปเทียน มาจุดบูชาขอโชคขอลาภกันตามประเพณี งานนี้จุดธูปบูชาเสร็จแล้วก็จุดธูปเสี่ยงทาย นั่งลุ้นตัวเลขไปพร้อมๆกันให้ได้เห็นกันทุกคน หนึ่งในชาวบ้านบอกว่า อธิษฐานขอโชคขอลาภ ขอให้เจ้าแม่บักฮุงมาช่วยลูกช่วยหลานให้ได้โชค สามตัวตรงๆงวดนี้ ซึ่งคาดว่าตัวเองน่าจะสมปรารถนาอย่างแน่นอน ซึ่งตัวเองคิดว่าเจ้าแม่บักฮุงมาสิงสถิตในต้นมะละกอ จุดธูปเสี่ยงทายปรากฏเจ้าแม่ให้เลข เจ็ด สอง ห้า ส่วนมะละกอที่นับจำนวนผลได้ก็คือ หนึ่ง เก้า มะละกอมีจำนวนสองต้นและบ้านเลขที่ของเจ้าของบ้าน หนึ่งศูนย์หนึ่ง ด้านนายอำนวยสุดวิไลอายุห้าสิบห้า
จังหวะที่ค้ำก็เลยมองขึ้นไปข้างบน
ปีเจ้าของบ้านบอกว่า
ก็เลยเห็น ลูกมะกอมันมันทำไม
ช่วงนี้เป็นฤดูฝนต้นมะละกอที่ปลูกไว้ทำท่าจะล้มลงมา
แปลกจัง ก็เลย
ตัวเองก็เลยนำไม้ไปค้ำยัน ปรากฏว่าเงยหน้ามองผลมะละกอ พบมีลูกหนึ่งลักษณะแปลกไม่เหมือนใครจึงชวนเพื่อนบ้านมาดู ก็เลยปรากฏภาพมีการขอเลขเด็ดดังกล่าว
นะครับ ก็มองเห็นมะละกอต้นมันเอ็นก็กลัวมันจะล้มก็เลยหาไม้มาค้ำจังหวะที่ค้ำก็เลยมองขึ้นไปข้างบน ก็เลยเห็น เอ๊ะ ลูกมะกอมันมันทำไม แปลกจัง ก็เลย ชวนเพื่อนบ้านมาดู บอกว่าถามแต่ละคนว่าเคยเห็นไหมทุกคนก็ไม่เคยเห็นก็เลย แปลกดีก็เลยอยากจะเสี่ยงโชค ก็เลยชวนชวนเพื่อนบ้านนะครับ มาขอโชคขอลาภจากต้นมะละกอหรือว่าบักฮุ่งบ้านเฮา ครับ ตามนี้ครับ